สวัสดีค่ะยังนำเสนอลำโพงซับวูเฟอร์สิบนิ้วรุ่น ซี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ บี เอ นะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสองแบบค่ะ จะมีแบบหนึ่งดอกและสองดอกนะคะ แนะนำให้ลูกค้าซื้อสองดอกจะคุ้มกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะหน้าดอกลำโพงเย็บอย่างดีนะคะ ขาดได้ยากค่ะ กันน้ำไม่พังง่ายนะคะ ขอบลำโพงฟองน้ำหนาๆกันกระแทกได้เป็นอย่างดีค่ะจำนวนวัตต์ แปดร้อย วัตต์นะคะกำลังขับ สี่ร้อยถึงแปดร้อย วัตต์ ค่าโอห์ม สองถึงแปด โอห์ม ความเร็วในการขับ เก้าสิบแปด เดซิเบลนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าดอกจะกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร แม่เหล็กกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หนา สามสิบ มิลลิเมตรค่ะ โครงเหล็กหล่อสีดำนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ แม่เหล็กขนาดใหญ่หนาสองชั้น จัดเต็มอัดได้แรงขึ้นนะคะ วอยซ์คอยคู่แบบสปริงนะคะ ยึดแน่นไม่มีหลุดค่ะ เชื่อมต่อง่ายนะคะ มีสัญลักษณ์บอกขั้วบวกขั้วลบอย่างชัดเจนเลยค่ะ สีแดงนะคะจะเป็นขั้วบวกค่ะ ส่วนสีดำจะเป็นขั้วลบนะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบเสียงให้ฟังกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสียงกระชับพุ่งไกลมากเลยใช่ไหมคะ สามารถใช้ได้ในบ้านและในรถยนต์เลยนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ